สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ในที่สุดสบู่ก็มานะ วันนี้เราใช้ protex อย่างเดียวเลยนะคะ ใครอยากให้ Papapha เอาสบู่อะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะยังไงเรามาเริ่มบีบกันเลยค่ะ มีทุกรสทุกกลิ่นค่ะ เริ่มด้วยสูตรเย็นๆกันก่อนเนาะมา แล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็สปอร์ตนะคะ Blossom Care ค่ะ สีชมพูน่ารัก อันนี้เพื่อนแนะนำนะ บอกให้บีบสบู่ซะเลยสิเธอ Papapha ชอบใช้ที่สุดนะคะ กลิ่นน้ำผึ้งน้ำผึ้งค่ะ และกลิ่นสุดท้ายค่ะ Active Charcoal ค่ะ เล่นคู่กันกับสลามสีชมพูนะคะ หอมนุ่มยืดค่ะ ปนกันแล้วสวยมากค่ะ เหมือนยำสลามเลยทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่เละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะเอาอะไรมาฝากอีก คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ